ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน คือวันนี้เราจะมาตอบคำถามของทุกคนที่ถามกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นใน DM ของเราก็ตาม DM ใน IG Page เนาะ แล้วก็ในข้อความคอมเมนต์ของ YouTube นะครับก็ตาม หรือไม่ใน Twitter เราก็ตาม มันมีทุกช่องทางเลยเว้ยทุกคนที่แบบถามเรามาเนาะ โอเค เราจะมาตอบกันให้นะครับ คือเราอะ list คำถามมาแล้วก็ข้อดีของข้อเสีย ข้อดีและข้อเสียที่ทุกคนถามกันเข้ามาด้วยทุกคน เราจะให้ดูนี่เรา list มาจริงๆเว้ย นี่ทุกคน แต่คือมันกลับด้าน อันนี้จะเป็นทั้งข้อดี 6 ข้อ ข้อเสีย 6 ข้อ แล้วก็ข้อเปรียบเทียบ 3 ข้อนะครับ ที่แบบเราไม่รู้ว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสีย แต่ว่าส่วนตัวเราให้ทุกคนคิดเปรียบเทียบเอาเองดีกว่าครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นคำถามที่พบเจอบ่อยมากทุกคน เจอว่าคำว่าพบเจอบ่อยมากๆ ที่แบบทุกคนถามเรากันเข้ามานะครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปข้อดีข้อเสียเนาะ โอเค เริ่มอย่างแรกเลยนะครับทุกคน เราขอดูนะ เพราะเราจำไม่ได้จริงๆ มาไต้หวันทำไม คือเรามาเรียนภาษานะครับ 6 เดือน คือเรามาเพราะว่าเราเรียนมหาลัยอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แต่ว่าจีนมันไม่เปิดประเทศสักที เราเลยแบบว่าเลือกที่จะมาไต้หวันแทน อยากแบบใช้ภาษาแล้วก็ up skill ภาษา ไม่อยากให้ตัวเองมันหมด passion ในการเรียนภาษาจีนไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไต้หวันมีทุนไหมคะ ไต้หวันมีทุนเยอะมากครับ พอๆกับจีนเลย แต่ว่าเรื่องทุนเราไม่ได้รู้เยอะลึกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็พอรู้อยู่ครับ ถ้าใครอยากรู้ลึกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทัก DM มาส่วนตัวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามหาข้อมูลแล้วก็ช่วยตอบให้นะครับ ในส่วนที่เรารู้นะครับ แล้วก็มาไต้หวันยังไง อันนี้เรามากับเอเจนซี่นะครับ ชื่อว่า Taipei Connection เรายินดีบอกชื่อเขามาก เพราะว่าเขาดูแลเราดีมากทุกคน คือแบบเราประทับใจอะ เรามีปัญหาอะไรคือเราสามารถเขียนไปหาเขาแบบเขียนตอนนั้นแล้วเขาก็ตอบเราตอนนั้นเลยเว้ยทุกคน อาจจะมีตอบช้าบ้างแต่ว่าก็นั่นแหละ อย่างน้อยเขาก็ตอบให้เราอะทุกคน แล้วเราอะย้ายบ้านมาแล้ว3รอบ อันเนี้ยเป็นรอบที่เราภูมิใจมากที่สุดที่แบบเขาช่วยเรา จริงๆเขาช่วยเราทุกอย่างจริงๆทุกคน คือถ้าใครอยากรู้เรื่องเราย้ายบ้านเราย้ายทำไมแล้วเราเปลี่ยนมากี่บ้าน อยากให้เรารีวิวหออะไรอย่างเงี้ย ทักเราเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราทำคลิปให้ คือเราก็อยากทำอยู่ทุกคน แต่ว่าช่วงนี้เราไม่ว่างเลย คือแบบทุกวันเรามีการบ้านอ่ะทุกคนดูดิ เนี่ย เพราะฉะนั้นแบบเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไหนมาทำคลิป แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องทำงานอีกแบบ เดี๋ยวเราค่อยเล่าเรื่องทำงานเนาะ แล้วก็ไปต่อกันนะครับ ถ้าเป็น connection เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ เขาไม่ได้จ่ายไว้ทุกคน จริงๆเขาไม่ได้จ่าย แต่ว่าเรายินดีบอก หาบ้านหอที่พักยังไง <coughs> ข้อที่4อันนี้นะครับ หาบ้านหอที่พักยังไง คือเรามากับเขา Taipei Connection มันรวมอยู่ในค่า service เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันรวมอยู่ในค่าเอเจนซี่อยู่แล้วครับทุกคน ค่าเอเจนซี่ 40,000 ได้ทุกอย่าง พาไปซื้อของหาบ้านกี่รอบเขาก็ยินดี แต่ว่าถ้าแบบมันมีคนทักเรามาเหมือนกันทุกคน แบบว่าเราไม่อยากไปกับเอเจนซี่ เราสมัครไปเอง แต่ว่าเราไม่มีหอหรือว่าไปกับเอเจนซี่อื่น แต่ว่าหาหอหาที่อยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะบอกว่าจะมีเพจหนึ่งเป็น Taipei Living ครับ เขาเป็น เขาเป็นคนของ Taipei Connection นี่แหละครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่อยู่ที่นี่อะทุกคนแล้วเขาออกมาหาบ้านคือลูกค้าเขาเยอะไปดูรีวิวเขาได้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นเว็บไว้ให้หรือไม่ก็ติดต่อเรามาก็ได้เดี๋ยวเราบอกเขาให้ครับทุกคนแบบเราช่วยคุยให้ โอเคอันนี้เรื่องหาบ้านหาหอหาที่พักนะครับคือเราก็ไม่ได้หาอะไรยากเลยเรามากับเอเจนซี่เนาะ ส่วนค่าครองชีพการใช้ชีวิตค่าครองชีพที่นี่ค่อนข้างแพงเลยครับทุกคนคือแบบ แพงอะ แพงจริงๆทุกคน คือถึงมันจะที่นี่1บาทเท่ากับ 1.21 บาทไทยครับทุกคนคือสมมติเลยแลก 10,000 บาท แลกเงินไทย 10,000 บาทจะได้เงินไต้หวันแค่4,000ประมาณ 4,600 4,700 ครับทุกคนไม่เกิน ใช่ปะวะ 6,000 กว่าทุกคนเราพูดผิดประมาณ 6,400 อะไรเท่านี้ครับทุกคนจะเสียไปแล้วประมาณ 4,000 ซึ่ง เยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่อะแล้วก็ การใช้ชีวิตถือว่าดีนะครับทุกคนการจราจรที่นี่ดีกว่าไทยมากดีกว่าไทยเยอะมากเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงตรงข้อดีกับข้อเสียนะครับอันนี้โอเคเอาเป็นว่าค่าครองชีพแพงการใช้ชีวิตถือว่าโอเคนะครับทุกคน ข้อดีข้อเสียของการมาอยู่ไต้หวันโอเค <coughs> ขอโทษนะครับที่แบบว่า ไอนิดนึงเพราะว่า ยังไงดีอะช่วงนี้ไปเที่ยวบ่อย <laughs> ช่วงนี้ไปเที่ยวบ่อยแล้วมันใช้เสียงเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบเราตะโกนอะเนาะเรา นั่นแหละเราชอบไปร้องคาราโอเกะด้วยทุกคนแล้วเราตะโกนอะไรเงี้ยเราจะบอกว่าเพิ่งไปตัดผมมาใหม่เป็นการตัดผมครั้งแรกของไต้หวันเราอัดคลิปไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะ ไว้ค่อยมาตัดคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับ เราเริ่มจากข้อดีก่อนนะครับทุกคนข้อดีข้อหนึ่งคือมาที่ได้ภาษาแน่ๆครับทุกคนเพราะว่าเราเรียนเนาะเราเรียนทุกวันแล้วเราก็ใช้ทุกวันแล้วเราก็ มันเป็นสภาพแวดล้อมที่เป็นคนจีนจริงๆอะทุกคนถ้าไม่ใช่คนจีนก็เป็นคนต่างชาติเราจะคุยกับเขายังไงเขาก็มาเรียนภาษาจีนเพราะฉะนั้นเราใช้ภาษาจีนคุยอย่างเดียวครับทุกคนยังไงก็ได้ภาษาข้อที่2เนาะได้สังคมแล้วก็ได้เพื่อนต่างชาติอันนี้เพิ่งพูดไปเนาะได้สังคมคือ ไม่ว่าจะเป็นสังคมของคนไทยหรือว่าสังคมของต่างชาติทุกคนคือได้หมดเลยแล้วดีทุกอย่างอะถ้าพูดในเรื่องของมาต่างประเทศเนาะพูดในเรื่องของสังคมของต่างชาติก่อนในห้องยังไงก็เจอครับทุกคนในห้องเรามีคนญี่ปุ่นแล้วก็คนมาเลเซียแล้วก็คนไทยแค่นี้ก็ได้เพื่อนต่างชาติแล้วอะทุกคนแล้วแบบคือเรามีเพื่อนคนไทยอยู่ต่างห้องอีกแล้วเขาเป็นเพื่อนมีเพื่อนที่อยู่แบบต่างประเทศอื่นๆอีกอะทุกคนแล้วเราแบบก็ไปเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะมันก็ได้เพื่อนต่างประเทศอีกเยอะเลยทุกคนจริงๆอะแล้วถ้ามาพูดในเรื่องของสังคมของเพื่อนคนไทยนะทุกคน อย่าหาว่าเราอวยหรือว่าอย่าหาว่าเราอะไรนะ คนมากับ Taipei Connection มันเยอะ ใช่ป่ะทุกคนคือมันมีพอสมควรเลยอะเรา เขาก็จะมีกลุ่มไว้ทุกคนคือเรามาช่วงซัมเมอร์เขาจะเขียนเลยว่า Taipei Connection Summer 2022ใช่2022แล้วในกลุ่มนั้นก็มีคนไทยประมาณ10กว่าคนอะทุกคนแต่คือทุกคนไม่ได้อยู่ในมหาลัยเดียวกันหมดนะคือต่างมหาลัยแบบว่ามีมหาลัยซือต้าบ้างเหวินฮวาต้าเฉวยบ้างสือเจี้ยนบ้างหรือว่าแบบ NTUE กัวลี่เจียวยี่ต้าฉุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แต่ว่าทุกคนคือรู้จักกันหมดแล้วแบบถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรคือสามารถแบบช่วยเหลือกันได้คือเราพูดตรงๆเลยนะ <coughs> เพื่อนคนไทยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆทุกคนคืออย่างเราหลังเลิกเรียนเราก็ไปบ้านเพื่อนคนไทยคนหนึ่งเขา อายุแบบประมาณ25แล้วใช่ไหมแล้วเขาแบบว่ามีประสบการณ์เยอะมากในการทำอาหารหรือว่าทำอะไรก็ตามทุกคน เราไปกินอาหารบ้านเขาบ่อยมาก คือไม่ใช่ไปกินฟรีคือก็จ่ายเงินเขาบ้างหรือว่าช่วยคือช่วยๆกันอะทุกคนแต่คือแบบส่วนมากเราก็ได้กินฟรีเว้ยทุกคนขอบคุณมากนะครับ <laughs> นั่นแหละโอเคแล้วก็ ข้อ3นะครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและประสบการณ์ โอเคเมื่อกี้คือข้อ2เนาะเราอาจจะพูดผิดอันนี้ข้อ3ครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ประสบการณ์ได้เรียนรู้จริงๆทุกคนคืออย่างเราอะตอนเราอยู่ไทยเราเคยผ่าตัดใหญ่ใช่เปล่าเกี่ยวกับตรงท้องเรานั่นแหละยังไม่ต้องลงลึกเนาะเราก็คือแบบพอเรามาที่นี่เราไปตีแบดกับเพื่อนทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศนั่นแหละทุกคนเราไปตีแบดแล้วเหมือนแบบว่าเราใช้แรงเยอะเกินไปคือเราเพิ่งผ่านมา6เดือนในการผ่าตัดเสร็จอะเราแบบใช้แรงเรากระโดดเราตีอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่าทุกคน แล้วแผลแม่งแบบมันเจ็บอะทุกคนมันเจ็บเราก็เลยแบบ ไปหาหมอแต่คือเราเลือกที่จะไปคนเดียวเพราะว่าเราไปเช้าทุกคน เราอยากมีประสบการณ์ในการแบบลองไป เฮ้ยแบบมาไต้หวันอะ ลองไปแบบหาหมอคนเดียวจะได้แบบเอามาพูดอะไรอย่างงี้ได้ทุกคนเก็ตเปล่าแต่เราไม่ได้ถ่ายไว้นะเพราะเราแบบไม่สะดวกถ่ายจริงๆทุกคนมันเช้ามากคือถ้าไปเช้ากว่า10โมงอะคนเยอะ จริงๆทุกคน คือ ได้ประสบการณ์แบบ โอ้โฮไม่อยากจะพูดคำหยาบ <laughs> คือได้ประสบการณ์จริงๆทุกคนแบบแต่เราก็คือโดยส่วนตัวเราได้ภาษาจีนไงเราอาจจะง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ภาษาจีนก็ ควรจะหาเพื่อนที่ได้ภาษาจีนหรือไม่ก็ หาคนที่แบบเขาพาเราไปได้อะครับทุกคนไปนะครับ เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆยังไงเราได้เรียนรู้คือเราอยู่ไทยเราพูดตรงๆว่า เรามีแม่บ้านอยู่ไทยทุกคน เรามีแม่บ้านคือเราสามารถทำอะไรโดยให้แม่บ้านทำได้ทุกอย่างอะทุกคนกินข้าวให้เขาไปซื้อล้างจานไม่ต้องล้างเองกวาดพื้นไม่ต้องกวาดเองทำอะไรไม่ต้องทำเองทุกอย่างแต่ว่าการที่เรามาอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยเหลือตัวเองบ้างเราแบบ เราอยากช่วยเหลือตัวเองบ้างอะทุกคนเราอยากลองทำอะไรในสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอะเราก็แบบว่า เออได้ล้างจานได้ซักผ้าได้ทำทุกอย่างไม่เข้าใจว่าอยากเอาตัวเองมาลำบากทำไมแต่ว่าคือมันก็ดีนะทุกคนที่แบบ เราได้ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเลยอะ อันนี้จริงๆ เราไม่เคยขี่จักรยานไปโรงเรียนทุกเช้าเราไม่เคยต้อง manage เงินของตัวเองในการใช้ในแต่ละวันเราไม่เคยต้องทำกับข้าวกินเองเราไม่เคยต้องเดินออกไปหาซื้อข้าวกินเอง เราไม่เคยต้องทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยแต่คือเราแบบ มันก็สนุกดีเหมือนกันในการที่เราช่วยเหลือตัวเองยกเว้นซักผ้าเราไม่ชอบเลยจริงๆมันแบบเหนื่อย แล้วก็ การจราจรที่ดีกว่าไทยอันนี้คือข้อดีมากๆเลยทุกคน การจราจรดีมากๆทุกคนรู้จักคำว่า ไม่รู้จักหรอกอาจจะรู้จักก็ได้ทุกคนรู้จัก YouBike เปล่าครับ YouBike เป็นจักรยานที่เป็นจักรยานที่แบบว่า แป๊บนึงนะครับทุกคน ทุกคนจะมีบัตรนี้ครับ อันนี้เป็นบัตรของบัตรนักเรียนเราเนาะ บัตรนักเรียนเราจะรวมเข้ากับบัตรโยโย่ค่ะ โยโย่ค่ะ คือบัตรที่สามารถใช้ได้ทุกอย่างในไต้หวันนะครับทุกคน ไม่ว่าจะขึ้น MRT ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถบัส ขึ้นแท็กซี่ ซื้อของจ่ายตลาด หรือไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยานสาธารณะทุกคน ใช้บัตรนี้บัตรเดียว เติมเงินเข้าไป เติมเท่าไหร่ก็ได้ครับ ไม่มีขั้นต่ำ แต่ส่วนมากเราชอบเติม100ถึง200เนาะ แตะไปเลยทุกคน แตะ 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 แค่เนี้ย ขึ้น MRT แพงสุดที่เราเคยขึ้นคือ 25 บาท แต่คือไปไกลมากนะ ไปไกลมาก 25 บาท แล้วก็ขี่จักรยานครับทุกคน 30 นาทีแรกฟรี แล้วก็หลังจากนั้นจะคิด 30 นาทีละ 5 บาท ถูกมากทุกคน เราขี่เราไม่เคยแบบเกิน 5 บาทเลยเว้ยทุกคน คือเราขี่ไปทุกเช้าเราก็แบบเอาเนี่ย ติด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 ขึ้น ติดลง ติดขี่ ติดเลิกขี่อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน บัตรนี้บัตรเดียวง่ายจริงๆ ซื้อของแบบ ใน Family Mart หรือว่า เซเว่น อะ ได้ เติมเงินในนั้นได้แบบง่ายจริงๆทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เราชอบของไต้หวันนะครับ แล้วคือรถเมล์ทุกคนมาตรงเวลามาก คือมันจะมีป้ายเว้ย ป้ายแบบป้ายบอกเวลาว่ารถเมล์คันนี้สายนี้สายนี้ไปไหน แล้วก็สายนี้สายนี้จะมากี่โมงอะไรเงี้ย อาจจะมีเลทบ้างเป็นเรื่องปกติครับทุกคน แต่ว่า ตรงเวลามากแล้วก็สบายมากทุกคน แบบสบายใจเลยไม่ต้องกลัวจะไปสาย นอกจากแบบวันนั้นจะฝนตกหรือรถติดอะไรเงี้ยครับทุกคน แล้วก็ ขึ้นแท็กซี่ทุกคนจะมีแอป Uber ใช่ป่ะ หรือว่าเราสามารถโบกเรียกก็ได้ แต่โบกเรียกจะแพงนิดนึง แต่ถ้า Uber อ่ะ เหมือนแบบขึ้นครั้งแรกฟรี ขึ้นครั้งที่2ประมาณ4บาทเองมั้งทุกคน ดี ดีมากๆ แล้วด้วยความที่ไต้หวันมันค่อนข้างเล็กอะเนาะ ก็เดินทางสะดวกสบายมากครับทุกคนมากๆ แล้วก็ MRT นี่ยิ่งง่ายเลย เปิด Google Map ดูได้เลยว่าสายไหนต้องไปสายไหนต้องเปลี่ยนสายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาเนี้ยบัตรเดียวติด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  แพงสุดของ MRT 25 บาทเพิ่งพูดไป <laughs> เพิ่งไปเมื่อกี้ โอเคครับ แต่ว่าเราส่วนตัวเรายังไม่เคยใช้บัตรนี้ในการขึ้นแท็กซี่นะครับ เพราะว่าเราเติมไปไม่เยอะ เราก็กลัวว่าแบบจะใช้ไม่พอ แต่เราก็ไม่ค่อยขึ้นแท็กซี่เท่าไหร่ เพราะว่า ค่าแท็กซี่ที่นี่แพงครับ เริ่มต้น 70 บาท แพงมากเป็นอะไรที่แบบโอเคแพง แต่ขึ้นรถบัสเราไม่เคยขึ้นเกิน 15 บาทเลยทุกคน โอเคอันนี้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาพูดถึงบัตรนี้นะครับ บัตร SCB Planet คือมาต่างประเทศหรือว่ามาไต้หวันก็ตามต้องมีบัตรนี้นะครับ ในการเอาเงินไทยแลกเป็นเงินต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึงเนาะ โอเคครับทุกคน แล้วก็ไปที่ข้อ 5 ได้ลองใช้ชีวิตเองคนเดียวได้อยู่กับตัวเอง ได้ลองใช้ชีวิตเองคนเดียวอย่างที่เราพูดไปแบบข้างต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าได้อยู่กับตัวเองคือได้อยู่จริงๆทุกคน คือมันไม่มีใครมาอยู่กับเรา เราอยู่คนเดียว เราเช่าหอ เราอยู่อย่างนี้คนเดียวคือแบบ อยู่คนเดียว เรามีเวลาคิดกับตัวเอง คิดเยอะมากทุกคนว่าแบบ เรามาเริ่มทำ YouTube เพราะเราก็คิดว่าแบบเราจะทำอะไรดีให้เราแบบมาอยู่ต่างประเทศแล้วเกิดผลดีกับเรามากที่สุด อาจจะมีรายได้เป็นรายได้เสริม หรืออาจจะเป็นแบบว่า ยังไงอะให้ทุกคนได้รับรู้ชีวิตเราหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือ เราคิดกับตัวเองเยอะเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าเป็นข้อดีนะครับ เราได้ลองอยู่กับตัวเองบ้างแบบไม่ได้ใช่ว่าอยู่คนอื่น อยู่คนอื่นก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าอยู่กับตัวเองบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันครับทุกคน แล้วก็ข้อที่6เนาะสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีกว่าไทย ก็เพิ่งพูดไปด้วยว่าโอเค โอเค ทุกคน อันนี้คือจบไปแล้วนะครับ เรามาที่ข้อเสียบ้าง แดดในหน้าร้อนไม่ต่างจากไทยเลย คือเรามาหน้าร้อน ก็ต่างบ้างครับทุกคน ไม่ได้ร้อนขนาดไทย แต่ว่าที่นี่จะเป็นร้อน feel แห้งเหนียวอะทุกคน คือที่ไทยจะเป็นร้อนชื้นใช่ป่ะ แต่อันนี้เป็นแห้งเหนียวแบบ แห้งอะแล้วพอคือมันแห้งใช่ป่ะทุกคน แล้วพอเหงื่อมันออกมันจะเป็นแบบเหนียวเหนียว คือมันไม่ต่างจากไทยเลยเว้ยความร้อนอะทุกคน คือเรามาอยู่นี่เราก็ดำขึ้น เพราะว่าเราขี่จักรยานไปโรงเรียนทุกวันใช่ป่ะ แล้วมันโดนแดดเผาอะ คือแบบดูรู้เลยว่าดำแดดอะทุกคน ใช่ คือแบบ โอเค อากาศร้อน แต่ว่าถ้าแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ยก็จะดีกว่าไทยแหละ แมลงเยอะมากกัดแล้วคัน อันนี้คือ1แผลนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ตรงแถวๆนี้แหละทุกคน ว่าแบบเราโดนแมลงกัด คือเขาเรียกว่าเสี่ยวเฮยเหวินนะครับ เสี่ยวเฮยเหวินเป็นยุงที่อยู่ในไต้หวันมาตั้งแต่แบบแรกเริ่มเดิมทีเลยครับ ยังไงก็ไม่มีใครไป กำจัดชีได้ คือชีมาแบบตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลย เขาเรียกว่าเสี่ยวเฮยเหวิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่จะเยอะมากคือเชี่ยวเจ๋า เชี่ยวเจ๋าคือ เรียกว่า bed bug ครับ หรือว่าตัวเลือดที่มันจะเกาะอยู่ตามเตียงอะไรเงี้ย คือทุกคนมาใหม่ก็คือ ต้องเอาผ้าปูเตียง ต้องเอาเตียงหรือว่าในเตียง ดูให้ดีนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนหรืออะไรก็ตาม ต้องเอาไปซัก เอาไปซัก เอาไปตาก เอาไปอบ เอาทำอะไรก็ได้ทำความสะอาดทุกอย่างทุกคน ไม่งั้นจะโดนกัด เราเคยโดนกัดแล้วในบ้านเก่าที่เราย้ายออกมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปอื่นๆนะครับ คือถ้าคลิปนี้มัน14นาทีแล้วมันก็ค่อนข้างยาวอะเนาะ โอเค แล้วก็3ค่าครองชีพถูกกว่า ค่าครองชีพสูงกว่าไทย แต่บางอย่างก็ถูกกว่าไทย บางอย่างที่ถูกกว่าไทยก็คือพวกของแบรนด์เนมต่างๆครับ แต่ไม่ใช่ high-end ว่าจะเป็นแบรนด์เนมแบบ พูดได้ไหม แบรนด์รองเท้าตัว N แล้วก็แบรนด์รองเท้าตัว AD อะไรอย่างเงี้ยครับ ADI เนาะ นั่นแหละครับ จะค่อนข้างถูกมาก ไม่ลงลึกเนาะ แต่ว่าค่าครองชีพคือสูงกว่าจริงๆทุกคนในการกินข้าวมื้อนึงอย่างน้อยต้องมี100ขั้นต่ำ มื้อแบบข้าวไข่ต้มเซเว่น มีขั้นต่ำครับ100น้ำขวดละ20ขึ้นไป แล้วก็ <coughs> ข้อ4นะครับ บ้านเมืองเล็ก บางทีให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ไทยจริงๆครับ บ้านเมืองที่นี่ด้วยความที่ไต้หวันเป็นเกาะแล้วพื้นที่ค่อนข้างจำกัดเนาะ คือบ้านเมืองเล็กมาก มันไม่เล็กขนาด คือส่วนที่ใหญ่มันก็มีครับ แต่ว่าส่วนมากเรารู้สึกว่ามันเล็กอะเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นความรู้สึกของเรา แต่ว่ารู้สึกเหมือนอยู่ไทยคือรู้สึกจริงๆทุกคน แต่มันจะมีบางมุมที่รู้สึกเหมือนว่า อยู่ไต้หวันนะ อยู่ญี่ปุ่นนะ แต่ว่า ถ้าให้ความรู้สึกของเราเป็นส่วนตัวเนาะ เหมือนไทยเลยทุกคน จริงๆเพื่อนเราก็บอกว่ามันเหมือนไทย นั่นแหละครับ แล้วก็ข้อ5ที่ไทยในบางที่ก็เจริญกว่า โอเค <coughs> อันนี้ยอมรับว่า ก่อนมาเคยคิดว่าซีเหมือนติงที่เป็นย่านการค้าของที่เนี่ยครับ ไต้หวันเจริญ แต่ว่าจริงๆอะรู้สึกว่าสยามมาเจริญกว่า จริงๆ <laughs> คือสยามเจริญกว่าจริงๆทุกคน โอเค ไปข้อ 6 นะครับ สภาพอากาศที่แปรปรวนมากๆ 1 วันมี 3 ฤดูแบบที่เราพูดไปเนาะว่า ตอนเช้า 30 กว่าองศา ตอนกลางวัน 40 ตอนเย็น 19 มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็แบบฝนตกด้วยนะ ฝนตกหนาวอีกอะไรเงี้ย มาเป็นเกาะนะครับ ทุกคนก็เข้าใจนิดนึง โอเค มาถึงข้อเปรียบเทียบที่เราบอกกันบ้างเนาะ ก็คือ ข้อ 1 เลยบ้านเมืองมีระเบียบแหละ ขอโทษครับทุกคน <laughs> ข้อ 1 เลยคือบ้านเมืองมีระเบียบเรียบร้อย เพราะถังขยะน้อยทุกคนเลยต้องรอรถขยะ อันนี้เข้าใจใช่ป่ะทุกคน คือบ้านเมืองเขาไม่มีสายไฟโยงเยงเหมือนประเทศไทย แล้วบ้านเมืองเขามีถังขยะน้อยมาก เพราะว่าทุกคนต้องรอรถขยะที่จะมาไม่ทุกวัน อาจจะมีบางวันที่หยุดคือเราไม่รู้ เพราะว่าเราอยู่เนี่ยเราไม่ต้องรอรถขยะ คือเราอยู่ในแบบ feel คอนโดทุกคนข้างล่างจะมีที่ทิ้งขยะให้ส่วนตัวเนาะ แต่คือถ้าเป็นแบบอยู่แบบบ้านเพื่อนเราอย่างเงี้ย เป็นแบบ feel ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะทุกคน ต้องรอรถขยะ รถขยะจะมาเป็นเวลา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  ทุกคนไม่สามารถเอาถุงขยะใหญ่ๆไปทิ้งตามถังขยะสาธารณะได้จะผิดกฎหมายครับ จะโดนปรับและจะโดนจับได้ ต้องรอรถ คือรู้สึกว่ามันเป็นระเบียบอย่างทุกคน คือโดยส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบ เพราะว่าคือถ้าเป็นถังขยะก็ทิ้งได้เหมือนกัน แล้วก็รอรถขยะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน แต่อันนี้คือถังขยะมันน้อยมาก คือถ้าทิ้งคือต้องไปรอรถแล้วรอรถเป็นเวลาแบบ 1 ทุ่ม 4 ทุ่มหรือตอนบ่ายอะไรเงี้ยทุกคน เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อาจจะโอเคสำหรับคนที่ชอบความมีระเบียบนะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ เราไม่ค่อยชอบในส่วนตรงนี้เนาะ เราคือให้เป็นข้อเปรียบเทียบ แล้วก็ที่นี่เป็นสังคมผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นคนแก่จะเยอะมากและพบเจอได้ง่ายโดยเฉพาะมนุษย์ป้า โอเค ที่นี่เป็นสังคมผู้สูงอายุแบบเกือบจะ 100% ครับ ประมาณ 90% ได้แล้วเกือบจะเต็มตัวแล้วเนาะ คล้ายๆญี่ปุ่นเลย เพราะว่าคนส่วนมากเลือกที่จะไม่มีลูกกันครับ เป็นฟีลแบบว่าคนรุ่นใหม่อะ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีก็จะไม่มี จะไม่แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน ที่นี่เป็นประชาธิปไตยที่สูงมากและอิสระมากๆทุกคน เพราะฉะนั้นจะพบเจอได้ง่ายโดยเฉพาะมนุษย์ป้า ใช่ครับทุกคน ทุกที่มีมนุษย์ป้า เราไม่ได้บอกว่ามนุษย์ป้าไต้หวันไม่ดี มนุษย์ป้าที่ไทยก็ไม่ดี ทุกที่มีมนุษย์ป้าหมด ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ป้าคือคนที่เราไม่ค่อยชอบทุกคน เข้าใจว่านิสัยเขาเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเขาไม่มีมารยาท จริงๆ โอเค เข้าใจคำว่ามนุษย์ป้าด้วยกันเนาะ ข้อที่3นะครับ คนที่ใช่ ไม่ใช่ คนที่นี่นะครับ ไต้หวัน ใช่ว่าทุกคนจะได้ภาษาอังกฤษ ลบความคิดเก่าๆที่บอกว่าคนไต้หวันทุกคนจะได้ภาษาอังกฤษออกไปครับทุกคน ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นคนที่มาที่นี่แล้วไม่ได้ภาษาจีนและไม่ได้ทั้งภาษาอังกฤษ อาจจะใช้ชีวิตอยู่ลำบากหน่อยนะครับทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกทุกคน คือถ้ามีสังคมเพื่อนคนไทยอะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อนเรามีหลายคนมากที่ไม่ได้ทั้งภาษาจีนไม่ได้ทั้งภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าเราก็ยินดีจะช่วย คือทุกคนที่ได้ภาษาจีนอ่ะ เราบอกตรงนี้เลยว่ายินดีจะช่วยคนที่เขาไม่ได้ภาษามากๆ เพราะว่าเขามาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ ต้องเกาะกลุ่มคนไทยไว้แล้วทุกคน คือแบบมีอะไรก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเรื่องจริง โอเค คืนนี้เราก็มาพูดแค่นี้เนาะถ้าเกิดใครอยากแบบว่ารู้เรื่องเจาะลึกหรือว่าให้เราเจาะลึกในเรื่องไหนทักมาถามเราได้ส่วนตัวนะครับเราจะพยายามตอบให้ถ้าเราเห็นนะโอเคแล้วก็อยากให้เราทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคทุกคน ถามเราเข้ามาได้ตลอดจริงๆ โอเคครับทุกคนวันนี้18นาทีแล้วเนาะโอเคขอบคุณครับทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าเราพูดวนหรือว่าพูดอะไรตรงไหนไม่ดีผิดไปหรือเปล่าก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ โอเคครับทุกคนไปแล้วครับ <laughs> บ๊ายบายครับขอบคุณครับ